สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเดินดูมิมกับพ่อนะครับ ก็มาเจอสองหลังครับ เบอร์เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ
อ่ะครับผมเบลอเลยหลังนี้นะครับผม แล้วก็อีกหลังนึง นู่นนะอยู่อยู่ที่มือผมชี้นู่นนะครับ ไปดูกันนะ ป่านี้ผมเคยตีนะครับข้างคลองนะครับผม นี่อีกหลังนึง เกาะแก่ครับผมเดี๋ยวลุ้นหัวน้ำกันนะครับ คือต้นกระถินมันมันล้มด้วยนะฮะมันเลยพลาดลงไปอย่างนั้นครับผม ไปเดี๋ยวดูดูรังสูงกันก่อนนะครับผม โน่นครับผม มาลุยกันเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับผมว่าโอเคหรือเปล่านะ ฟันเลยดีกว่าน้องมิว
อืมทำเลย
ขอฟันกระถินก่อนนะ <laughs> แต่ก่อนฟันน้องๆต้องจุดครบนะครับผม เอาควันนี้ให้โดนก่อนนะฮะ หนูปรับสายตายัง อ้วน
เห็นแล้ว ชัดดู
โอ้โหน้ำเบลอเลย
บอกความนั้นหน่อยดิ น้ำปิดตา
ถูกไหมเนาะ
ปิด
นี่ครับผมหัวน้ำเดี๋ยวจะเขย่านะครับ รังผมจะไม่เอาไปนะครับผม สวยสวยงามครับผมอือหือ เบลอเลย เดี๋ยวเนี่ยผมผมจะผูกไว้นะครับมันยังมีตัวหนอนอยู่นะครับผม ก็จะเอาไว้ที่เก่ามันขอแต่หัวน้ำนะครับ
เอา cable tie นะครับ สอดเข้าไปครับก็ไปมัดกับกิ่ง ที่มันโล่งๆครับพยายามทำให้มันโล่งครับหัวน้ำจะได้ไม่ติดกับไอ้พวกเถาวัลย์นะครับ อันนี้ก็เคลียร์แล้วอ้าวเรียบร้อยหล่นไปแล้ว
<laughs> กว่าจะได้แขวน <laughs> ใส่เละ บังปะเนี่ย
เห็นพออะ
นี่
ไม่บังเท่าไหร่ก็เห็นเอา แล้วก็มัดเลยครับผม เห็นตัวมันจะไปเกาะหลังสักตัวเลย อันนี้นะครับผูกติดก็จะได้แบบนี้นะครับ
เดี๋ยวออกมาเรามาดูกันอีกทีนึงว่า มันจะเกาะหรือเปล่านะฮะ แต่เริ่มมาแล้วครับผม ก็น้องๆทำอย่างนี้ไว้ได้นะครับผมไม่ไม่เสียหาย เอาให้มันอยู่ให้มันแน่นนะครับ แต่ถ้ามีน้ำเราก็มาขโมยอีก แต่ถ้ามันไม่มีเราก็ปล่อยมันล้างไปนะฮะ แต่บางรังก็ทำต่อเลยนะครับ เหมือนที่ที่บ้านผมอะที่ผมทดลอง น้ำเขียวนะฮะ อันนั้นทำต่อเลยครับผม ถ้าใครไม่เห็นแบบนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผีพรานเองครับผม ห้ามมาลักนะครับ <laughs>
พ่อเขาอยากตัวข้างล่างเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันมีวิธีอยู่ ที่จะเอาตัวขึ้นนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปตีรังโน้นแล้วก็ออกมาดูกันนะครับ ว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้หัวน้ำครับผม อือหือ เนี่ยฮะ
อีกรังหนึ่งนะครับนี่ รู้สึกเหมือนไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่ เกาะใหม่ไว้เนี่ยพ่อ โอ้โหหัวน้ำนี้
ไม่ใหม่รูปรังแดงแล้วครับ
อืม มันแบบตัวมันสเปะสปะอะไรเงี้ย แก่แล้วเนาะ
อืม
ครับรังนี้ก็จะไม่เอารังเหมือนกันนะครับแขวนไว้ที่เดิม ปิดตาปะ ปิดตาอยู่นะครับ สวยอยู่
อันนี้ฮะหัวน้ำตรงนั้นเลยนะครับผม
ตัวใหญ่อยู่ เหมือนเดิมนะครับเราจะเอา cable tie รัดที่รังเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยรังนี้ไปเกาะข้างบนหมดเลย ไม่ทำแล้ว มันไม่อยู่แน่เลย แต่ต้องมีส่วนมาเกาะนี้แน่ อย่างนี้นะครับมาเสร็จก็จะเป็นสภาพแบบนี้เหมือนเดิมครับ ให้รังติดกับแนบระนาบกับกิ่งไม้นะครับมันจะได้ทำหัวน้ำ ไม่ผิดผิดผิดรูปนะครับ เรียบร้อยรังนี้เข้าที่อย่างไวเลย เดี๋ยวมาดูอีกรังหนึ่งนะครับว่ามันเข้าหรือยัง
ฮะเรียบร้อยหลังนี้นะครับผม เกาะครับผมอยู่นะครับ ปล่อยมันนะครับผมจะมีน้ำหรือไม่มีน้ำปล่อยมันก่อน แต่ถ้ามันป่องเมื่อไหร่ก็มาดูใหม่นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูรังโน้นมันเกาะเข้าที่ยังถ้ายังไม่เข้าที่ยังไม่เต็มที่อย่างนี้ นะต้องเขย่ามาครับผมไม่งั้นมันจะไม่ไม่เกาะที่รังเพราะว่ามันห่างเหลือเกินนะครับจากที่ผมตัดข้างบนนะครับตัดข้างบนน่ะ แล้วผมก็ไปผูกไว้ข้างล่างนะครับคราวนี้มันพอมันจะได้กลิ่นขี้ผึ้งอยู่ข้างบนมันก็จะ พากันไปเกาะข้างบนโดยมีนางพญาอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับอันนั้นประมาณนั้น แต่ส่วนล่างเริ่มเกาะนะครับผม เป็นบางส่วนครึ่งรังแล้วนะครับผมตอนนี้นะไปดูกันครับผม ว่าน้ำน้ำมิมอ่ะ อ่าอันนี้เป็นมี <laughs> หลังเมื่อกี้นะครับต้องขอน้ำนะครับผมได้สองก้อนแล้วอันนี้เล็กหน่อยนึงเพราะว่าเกาะไม่ ไม่เต็มที่นะครับ เวลามันขยายกิ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยทำหัวน้ำน้อยนะฮะ แต่หลังแรกสูงนั่นนะโอเคอันนั้นใหญ่หน่อยนะครับผม อ่ะเริ่มมาเป็นบางส่วนนะครับ หลังที่ผมผูกไว้นะฮะ แล้วก็อีส่วนบน <laughs> อยู่ยังเก่าอยู่เลย ดำๆนู่นนะฮะที่ผมตัดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้มันเข้าไปเกาะนู่นเดี๋ยวจะเขย่าลงมานะฮะให้มาอยู่นี่ให้หมดนะครับผมเพราะว่ารังอยู่นี่นะครับ สร้างไว้เรียบร้อยนะครับผม
อ๋อก็หล่นนะดิอืม
นี่ใส่ถุงเราเลย ถุงใหม่นะครับผม หนึ่งลูกหนึ่ง หนึ่งอันนะครับ ส่วนนี้ใหญ่ครับผม
ได้กล่องหนึ่งเลยป่ะนี่
หืม
กล่องหนึ่งได้ยังเนี่ย
ยัง ไปครับเดี๋ยวดูผึ้งกันไอ้ดูมิมรังนี้มันเข้ารังหรือยังอ่ะอยู่เรียบร้อยนะครับผม ถึงจะลงมาไม่หมดบางส่วนอยู่ข้างบน น้อยหนึ่งนะครับผมอยู่ข้างๆกันเลยรังนี้กับรังที่ผมปลูกไว้สองรังเนี่ยนะฮะ ไปครับผมอยู่เรียบร้อยขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะ ไปน้ำผึ้งไปสองก้อนแล้ววันนี้นะครับผมสวัสดีครับ